สวัสดีครับ BG Sport นะครับพาท่านผู้ชมมาที่บุรีรัมย์สเตเดียมนะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับหรือว่ารายการ Shopee Cup สองพันยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า นะครับวันนี้เป็นเกม matchday ที่ สอง ของกรุ๊ป B หรือว่ากลุ่ม B นะครับ Buriram United จะเปิดบ้านเล่นกับคายา เอฟ ซี Iloilo นะครับทีมจากฟิลิปปินส์นะครับ
ดู line up ของบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เป็น สามสี่สาม นะครับ ฝั่งทีมเยือนบ้างนะครับ คาย่าวันนี้ระบบ สี่ห้าหนึ่ง นะครับ
เอาครับ สี่สิบห้า นาทีแรกรอสัญญาณผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วนะครับ เป็นทางด้านของคายา เอฟ ซี Iloilo ได้สตาร์ทเกมก่อนนะครับอยู่ในเสื้อเหลืองดำบุกจากขวาไปซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับ เอาครับดูฟรีคิกตรงนี้กันครับขยับของคริสปิม ขยับจุดให้ธีรทรโอ้โหยิงทักทายไปตรงตัวพาทิกเตโรนะครับ บอลสั้นมาถึงธีรทร ลูคัสคริสปิมขยับหาเหลี่ยมแล้วซัดเลยตรงนี้มีฉลับ หนึ่งศูนย์
โอ้โห
เลยครับนำแล้ว Buriram United
ลูกยิงของลูคัสคริสปิมมีฉลับผู้เล่นของคาย่านะครับ บอลมันก็เลยลอยแล้วเดโต้เสียจังหวะไปด้วยครับ
เปิดพื้นที่ให้เล่นเยอะไปหน่อยเลยครับ คายา เอฟ ซี
ดูอีกทีครับเตะมุมเล่นสั้นมาแล้ว คนที่เข้าไปขวางเนี่ยโอ้โหไปปล่อยให้คริสปิมได้ปั่นตรงนี้โอ้โหโหม่งไม่ดีครับจะโหม่งสกัด ไปโหม่งเช็ดซะอย่างนั้นครับ
เป็น ซิมิเนโรต้าครับ บ่งบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเลยครับดูครับ นิดเดียวเลยครับ เดโต้เนี่ยไม่ทันนะเสียบสามเหลี่ยมไปเลยครับ เมนดี้ต้องลงมาช่วยเกมรับเลยนะครับ สำคัญคือบอลไม่ถึงเมนดี้ด้วยครับคายา สายของธีรทรเลือกเปิดแล้วสองประตูต่อศูนย์จากสุภชัยใจเด็ดครับ
นาทีสิบห้าครับโอ้ฟรีคิกตรงนี้เนี่ยเหลี่ยมจริงๆธีราทรจะลองก็ได้ครับแต่เลือกเปิดไปเสาไกลครับ โอ้เกมรับของคายาไม่มีใครประกบเลยนะครับดูอีกทีครับ ไม่ล้ำหน้ายังอยู่ในลายหมดแล้วขึ้นตรงนี้ของสุภชัยไม่มีผู้เล่นคาย่าไป กดดันอะไรเลยครับ ตีรถเปล่าวิ่งมาคนเดียวโหม่งตรงนี้ก็กดลงพื้น เสียบเสาเข้าไปเลยครับตกพื้นแล้วเดโต้ก็เลยกะจังหวะตรงนี้ยากเลย
สองศูนย์แล้วครับ เติมขึ้นมาสูงของเคอร์ติสกูทำได้ดีเลย สุภชัย สุภชัยออกมาไปซ้ายครับที่พิธิวัฒน์พิธิวัฒน์เปิดลอยลอยมาถึงบิสโซลี่โอ้โหไม่ตรงกรอบ เล่นกันสั้นๆมาถึงสัสลักษ์คริสปิมคืนให้กับธีรทรทำชิ่งกันอีกทีพยายามที่จะไปถึงบิสบิสโซลี่ซัด
โอ้โห
ไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับ
แม่บอลยัดตรงนี้เหมือนจะเสียครับแต่ว่ายังหลุดมาถึงบิสซูรี่ได้ครับ
เหล่าผู้สินก็เป่าจบ สี่สิบห้า นาทีแรกเลยครับ Buriram United นำคายา เอฟ ซี Iloilo สองศูนย์ ครับ ลูคัส คริสปิมธีรทรซ้ายแต่งหนึ่งจังหวะแล้วได้เปิดมาหน้าประตูฮูฮูบิสโซลี่มองไปตรงตัวเดโต้ครับ
ขึ้นสวยมากนะครับบิโซลี่แต่ว่าโดน ตรงนี้เนี่ยอาจจะโดนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับลูกโหม่งของบิโซลี่ ทางโรต้าเนี่ยประกบอยู่ก็เลย ลดน้ำหนักลงไปนะครับ
บอลขึ้นซ้ายครับสสลักมาแล้วครับ สุประชัยเนี่ยอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าสลักไม่ให้ย้อนกลับมาแล้วครับ คืนให้กับสสลักบอลสุดเส้นตรงนี้ได้เปิดพุ่งพุ่งมาถึงคริสปิมโอ้โหสามศูนย์
โอ้โหเล่นมาห้านาทีครับครึ่งเวลาหลัง มาเรื่อยๆจริงครับบุรีรัมย์เกมวันนี้ ขยับกันดีครับผู้เล่นของบุรีรัมย์แล้วพื้นที่มันเปิดโล่งเยอะเลยครับศศลักษณ์เปิด พุ่งๆมาตรงนี้ให้คริสปิมมงย้อนกลับไปที่เสาแรก เนี่ยไม่มีใครตามศศลักษณ์มาเลยครับผู้เล่นของคาย่าแล้วคริสปิมก็ไม่มีใครประกบเหมือนกัน
เปิดน้ำหนักแรงดีนะครับคริสปิมเนี่ย ปรับ ทิศทางเท่านั้นแหละครับ บ่งยัดเข้าไปครับ
สามต่อศูนย์ครับบุรีรัมย์ นี่เป็นประตูที่ยี่สิบเก้านะครับที่บุรีรัมย์ทำได้
เร็วๆแล้วครับบุรีรัมย์มาที่สุประชัยใจเด็ด สุประชัยตบมาให้กับธีรทรซ้ายของธีรทรเข้าช่องสสลักเปิดไปในกรอบแล้วคริสปิมโอ้โห สี่ศูนย์ ครับ
โอ้แล้วเป็นแฮตทริกเลยครับของลูคัสคริสปิมครับโมงคนเดียวสองประตูในครึ่งเวลาหลังครับ นาทีห้าสิบสามโอ้โหเล่นมาแปดนาทีครับครึ่งหลังได้อีกสองลูก ดูอีกทีครับแทงตรงนี้ของธีรทรสวยมากๆแล้วศศลักษณ์ได้แอสซิสต์ไม่ล้ำครับยังอยู่ในลาย แล้วเกมรับของคาย่าเอาอีกแล้วครับไม่มีใครประกบคริสปิมเลยครับยืนมองกันหมดครับ โอ้โหโหม่งสะบัดตกลงพื้น เดโต้ไม่ไหวครับอย่างเงี้ย ให้เล่นแบบง่ายๆเลยครับ
อีกสองมงเลยนะครับแฮตทริกเกมนี้ครับ เก็บเล่นเบดิก เบดิกเปลี่ยนออกมาขวามาครับเมนซี่ เมนซี่หยอดเข้าไปในกรอบแล้วเกี่ยวบอลลูกนี้มีโอกาสได้ซัดโอ้โห
โอ้โห
เซฟแรกของศิวรักษ์ครับ จบโดยโคมากิ
ได้เอี้ยวตัวยิงแล้วแต่ว่าโอ้โหศิวรักษ์เหมือนตัวจะเทลงไปแล้วแต่แขนแกยังกลางอยู่ครับมือซ้ายมือเดียวครับของศิวรักษ์
เคอร์ติสกูดแทงช่องให้กับฮิกอร์โมราเอส ฮิกอร์โมราเอสเปิดมาแล้วบิสโซลี่โอ้โหไม่ใช่วันของบิสโซลี่ได้ซ้ำอีกทีนึงก็ไปตรงกรอบรัตนากร
โอ้โห ไปแย่งเสกสรรเกิดซะอย่างนั้นครับตรงนี้เนี่ยดูค้รับเสกสรรก็ง้างแล้วเหมือนกันแต่รัตนากรก็ขอมาเก็บตกงานของตัวเองนะครับ
โอ โอ้ แก่ดีครับลูกนี้ของคายาแต่ว่ามาเข้าทางดูเกา เสกสรร เล่นกับบิสโซลี่ เสกสรรลาตีบิสโซลี่โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โรต้าหยอดลงนี้เติมมาแล้วครับขยับเติมขึ้นมาของโคมากิ โคมากิยังไม่แจกโยกเข้าไปในกรอบใช้ความสามารถแล้วได้ยิงของเบดิกข้ามคานออกไปครับ
มีเหมือนกันครับคาย่าเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าคราวนี้ไม่ตรงกรอบ
บอลเข้าช่องนี้ถึงธีราทรดึงซ้ายเข้าขวา เสกสรร สุดเส้นได้ผ่านมาตรงนี้โอ้โหห้าศูนย์
โอ้โห
โอ้ห้าศูนย์เป็นอาทิตย์เบิกเลยครับน่าจะสัมผัสแรกเลยครับ
ใช่ครับโอ้โหนี่บทจะได้ก็ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับต่อบอลกันมาเรื่อยๆเท่านั้นครับคาย่าแชมป์จากฟิลิปปินส์นะครับ พวกเขาเป็นแชมป์ไร้พ่ายครับฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าฤดูกาลนี้ สามเกมครับ ยังยิงใครไม่ได้ครับดูว่าเปิดมาตรงนี้แล้วเข้าชาร์จง่ายๆเลยครับ เสกสรรก็กระชากหนีมาดื้อๆเลย
ปีที่แล้วเนี่ยคาย่าเป็นทีมที่ ชนะต่อเนื่องมากสุดถึงสิบเกมในลีกของฟิลิปปินส์เลยนะครับ ดูเกา ธีราทรแทงช่องนี้มาอาทิตย์เบิกเข้าขวาขวาลองให้ช่องดูเสกสรรราตรีแล้ว หกศูนย์เลยครับ
โอ้โห แล้วดูครับยิง ง่ายซะเหลือเกินครับทางเสกสรรราตรีมีทั้งแอสซิสต์แล้วก็มีทั้งประตูในเกมวันนี้นะครับ เนี่ยต่อบอลกันมาเรื่อยๆแล้วแทงตามช่องไม่ล้ำครับตัวสุดท้ายนี่ก็ยืนมองเลยแล้วดูทางเสกสรร ก็ยิงดื้อๆอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้มุมอะไรขนาดนั้นครับแทบจะใกล้ตัวกับเดโต้เลย แต่ว่า
บิสโซลี่นี่พยายามอยู่นานนี่เจอเสกสรรเข้าไปนี่
เสกสรรบอกก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น <laughs> คือก็ไม่ได้ยิงแรงอะไรด้วยครับ พยายามจะเล่นทางแต่ว่าเอาจริงๆไม่ได้ทางขนาดนั้นเลยครับไกลขาของเดโต้ด้วยซ้ำแต่ว่า ยืดออกมาไม่ทันนะครับหกต่อศูนย์ครับ
เกมจะสวนแล้วครับเสกสรรโดนเตะยังไปได้ต่อ ไปครับเสกสรรราตรีข้างหน้าอาทิเบิกเลี้ยงลายอยู่คืนให้หรือเปล่า จุดโทษ
โอ้โห
โอ้จุดโทษครับโดนเหลืองไปด้วยครับเดโต้
ไม่ต้องเถียงเลยครับลูกนี้ เนี่ยครับให้ถึงอาทิตย์เบิกแล้วถึงบอลก่อนครับ
เอาบอลเล่นเกมสวนเนี่ยโดนเตะขวางไว้ก่อนด้วยนะครับแต่ว่าเล่นบอลต่อนะครับ เอาครับคีกรอบอเลสขวาลูกนี้ซัด
โอ้โห
เจ็ดศูนย์ครับ
ไปถูกทางนะครับแต่ว่าเลือกยิงมุมบนนะครับ ก็เลยปัดไม่ถึงครับแพทริกเดโต้ แต่เน้นๆเลยครับ บุรีรัมย์เคยยิงประตูคู่แข่งถึงเจ็ดลูกก่อนหน้านี้เนี่ยครั้งล่าสุดคือย้อนไป สองพันยี่สิบ นู่นเลยนะครับฟุตบอล เอฟ เอ คัพชนะสมุทรสงคราม เก้าศูนย์ นะครับ
แล้วผู้สิงห์กระเป๋าจบเกมเลยครับ Buriram United เอาชนะคาย่า เอฟ ซี Iloilo ไป เจ็ดศูนย์ นะครับเอาละครับเวลารายการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับคุณธรรมวัฒน์เอกฉัตรและผมมนชัยสุโขต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ